สวัสดีครับ จากร้านเชอแตมพูลสปาครับ วันนี้ทีมงานเดินทางมาติดตั้งสระว่ายน้ำจังหวัดสมุทรสาครครับ มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็จะพบกับโครงสร้างสำหรับสระว่ายน้ำนะครับ ที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว เป็นการทำตามแบบโครงสร้างที่ทางร้านส่งให้กับทางคุณลูกค้าครับ หน้างานนี้นะครับเป็นโครงสร้างแบบขุดดินทำระเบียงล้อมรอบนะครับ ติดตั้งบริเวณข้างบ้านครับ หลังติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเติมน้ำลงสระครับสระว่ายน้ำลูกนี้นะครับ จะเป็นขนาด 18 ฟุตนะครับ ซึ่งความกว้างนะครับจะอยู่ที่ 2.7 เมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 5 เมตร 50นะครับ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ 1.32 เมตร นะครับ ซึ่งสระลูกนี้นะครับใช้น้ำเติมในสระอยู่ที่ประมาณ 17,000 ลิตร หรือ 17 คิวครับ หลังจากเติมน้ำเสร็จครับ ทางร้านก็จะปรับค่าน้ำให้คุณลูกค้านะครับ ซึ่งจะได้น้ำที่ใสที่สุดครับ ติดตั้งเสร็จแล้วออกมาดูดีน่าลงเล่นมากๆครับ ซึ่งใน part ราคาของสระว่ายน้ำนะครับ เป็นแบรนด์ INTEX นะครับ ขนาด 18 ฟุตนะครับ พร้อมระบบบำบัดนะครับ ระบบน้ำเกลือจะอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ ส่วนระบบโอโซนจะอยู่ที่ 75,900 บาทครับ ราคานี้เป็นราคาสระพร้อมติดตั้งวางบนพื้นนะครับ เติมน้ำสามารถเล่นได้เลยครับ ส่วนหากต้องการขุดดินทำระเบียงล้อมรอบเหมือนหน้างานนี้นะครับ ค่าก่อสร้างในส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึง 120,000 บาทครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ และผู้รับเหมาแต่ละจังหวัดครับ เบ็ดเสร็จสระว่ายน้ำพร้อมระบบบำบัด พร้อมทั้งโครงสร้างขุดดินทำระเบียงจะไม่เกิน 200,000 บาท ซึ่งคุ้มมากๆครับ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ให้โอกาสทางร้านได้ติดตั้งและดูแลครับ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งสระว่ายน้ำ INTEX นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ วันนี้ทีมงานเชอแตมพูลสปาขอลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับ